นี่มันแพะปีศาจ ฮะ ฮะ ฮะฮะฮะเราจะรอดไหมอะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ joajie Channel วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมแพะอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าครั้งนี้เกมแพะของเราไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเราจะเป็นแพะกลายพันธุ์นั่นเอง กลายพันธุ์เป็นยังไงนะคะทุกคนไปดูกันเลย อะไรกันเนี่ยเฮ้ยตอนแรกดูจากอีกข้างหนึ่งไม่น่ากลัวเท่าไหร่นี่มันแพะปีศาจเราเกิดมาจากอ๋อ ฉันตายไปแล้วเหรอจริงๆฉันตายไปแล้วนะทุกคนอ๋อแต่ฉันฟื้นขึ้นมาใหม่ <laughs> ดูสิว่าทำอะไรได้บ้างอ่ะหัวมงแกล้งหัวมงต้องมองเหมือนเดิมเปรี้ยได้เหมือนเดิม อ๋อ เขาบอกว่า เราจะสามารถพ่นควันสีเขียวนี้นะทำให้คนอื่นสามารถติดพิษได้นะไม่ใช่ติดพิษอะเขาบอกว่าเราเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดของซอมบี้ไอ้ยา
Okay.
ไม่ธรรมดา นี่ก็แทบมองจอไม่เห็นเลยนะคะมืดค่ะมืด ในโบสถ์ต้องมีคนแน่ๆมีไหมเข้าได้ไหมไม่ได้หรอ แปรไหนเจ้าพวกมนุษย์ วู้ เจ้าพวกเจ้าอยู่ไหนกันนะ โอ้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  อุ๊ยอะไรอะนี่เหรอคือสิ่งที่ทำให้เราติดเชื้อ ยู เอฟ โอ ลำนี้เองเหรอโอ้ที่นี่มีเอเลี่ยนด้วยเว้ย จ้า อุ๊ย ว้า อ้าอ้าอ้า อ้า แกติดเชื้อแล้วแกต้องตายด้วยนะเออเออ โอ้นั่นไงเจ้าหนุ่มๆที่เล่นกันอยู่พวกเธอเล่นอะไรกันหรอขอฉันเล่นด้วยได้ไหมแบบหมู่ ตอนนี้ทุกคนในเมืองเรา กลายเป็นซอมบี้ ไปแล้วตายแล้วจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่แพะตัวเดียวเท่านั้นสินะนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยชะ เฮ้ย คุณขา <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้มันมีเอเลี่ยนจริงๆนะเพื่อนๆค่ะ อ๋อเขาบอกผียึดเมืองนะผียึดเมืองนะอ๋อ เพื่อนๆเคยดูอันนี้เขาน่าจะใช้เรื่องอะไรวอซีป่ะแต่ว่าเราไม่เคยดูวอซีนะเคยดูแต่แบบ Walking Dead อะเอ้าแล้วใครมาขังดิฉันนะคะก็เอาดิครับเอ เออ อู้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 ฉันต้องฆ่าพวกเธอไหมเนี่ย I got a party อ้าว Goat Simulator ให้ทำตัวเหมือนแพะฉันไม่ใช่แพะตัวจริงนี่พวกแก ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะไม่ฉันต้องรีบไปฆ่าคนต่อฉันกลายเป็นแพะไปแล้วฉันจะโดนซอมบี้ตัวนี้ลุยแล้วเนี่ย ฮะ ฮะเกิดอะไรขึ้น แกตายซะนั่น ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ฉันก็จะทำให้แกติดเชื้อแล้วฉันก็จะฆ่าแกนะ รายถัดมาออกไปไหนแล้วล่ะ เออเอยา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  ยา เรียบร้อย เฮ้ยเราทำอะไรกัน Craft the relaxer คืออะไรอ่ะ เราสามารถทำให้ ฮะเดี๋ยวนะ นี่ฉันเป็นนักมายากลเหรอแพร่เชื้อใส่ใส่ยีราฟยีราฟกลายเป็นคน บ้าบอ ขนมกินขนมได้ไหมอะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปจะกินขนม ขอกินเลหน่อย เอาละไปกันดีกว่า เอาฉันจะเอาจรวดมาทำไมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะมีความสามารถแค่นี้บ้าบอจริง ฉันไม่เข้าใจ relaxer คืออะไร วันที่สี่แล้วเหรอเนี่ย ฉันจะรอดชีวิตถึงวันที่สิบไหมมาดูกันภารกิจทำเปล่าไม่รู้แต่ต้องรอด
Okay.
อุ้ยไอ้แพะผี บ้าบอไปไป เรามาดูกันสิบวันนี้ อุ้ยไอ้แพะไอ้บ้าแกยาแกฉันจะตายมั้งฉันต้องอยู่รอดถึงสิบวัน ฮะ เรามี mission ใหม่เราจะอยู่รอดให้ครบสิบวันไปค่ะเราต้องรอด ไปดีกว่า โอ้ย โอ้ย ถ้าทางสิบวันจะยากไปเพื่อนๆขอลดเหลือห้าวันได้ไหมห้าวันนะเราต้องมีชีวิตรอดห้าวันไอ้แพะบ้าเกือบอยู่แล้ว ห้าวันนะทุกคน เราไม่เห็นเงาตัวเองด้วยนะ เราเป็นผีไงคะเอาแกเรียกฉันไปช่วยอะไร แกเรียกฉันเหรอ อู้อู้ เอ้ามาด่าฉันว่าฉันเป็นแพะโง่ได้ยังไงไอ้ซอมบี้ฉันเป็นแพะซอมบี้ที่นี่ได้เท่านั้น อุ้ย อุ๊ย ขุมสมบัติ ยา อุปกรณ์เด็ดฉันมาแล้วเฮ้ยไออีกแล้วอีกแพะบ้าอย่ามายุ่งกับฉันฉันจะต้องรอดอีแพะผีหนีดีกว่า ฮะ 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 ฮะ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  อุ้ย กล่องสวรรค์ โอ้ย ตื่นเต้นจนพูดไม่ไหวแล้วเนี่ย บ้าเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า ไอ้ ไอ้ไอ้ มาอีกแล้ว นั่น <laughs> จะมาสู้อะไรฉันได้ล่ะคะ ไอ้แพะบ้าอย่า ไม่ ฉันต้องหนีฉันต้องหนีไอ้แพะผี อย่านะ <laughs> ไอ้บ้าไปแล้วนะ พวกแก พวกเพื่อนเพื่อน เราต้องรอดเราจะวิ่งเราจะวิ่งเราจะวิ่ง ไอ้บ้าเอ้ยขนาดช้างก็ยังเป็นซอมบี้ ทุกคน เราจะรอดไหมอะ ขออนุญาตยืนไว้อะไร ทุกคนเห็นเพนกวินนี่ไหม ใครจะไปรู้คะ <laughs> โอ๊ย ไม่ต้องถึงมาละห้าวันแค่นี้ลมเสียเลย เมื่อกี้คือกะแบบวิ่งมาเลยอะแล้วคือมันก็สไลด์ตัวเข้ามาเลยแบบสวยงามแบบไอซ์สเก็ตแบบบรู๊ด ปวดหัวจ้าโอ้ยเวลาทุกคนเรากับซอมบี้วันนี้ต้องจบกันแค่นี้ละขอบคุณที่อยู่ลุ้นมาด้วยกันนะแต่ตอนแรกเราก็จะสิบวัน จากการอยู่รอดเราก็เหลือห้าวัน จากห้าวันเราเกือบจะถึงเราก็โดนฆ่าด้วยเจ้าเพนกวินนะก็ขอบคุณนะเพนกวินขอบคุณนะป้าเอ้ย ลมเสียนอนไม่หลับแล้วคืนนี้ทุกคนขอบคุณมากนะคะจบไปอีกคลิปหนึ่งแล้วสำหรับใครที่ยังค้างคาใจนะคะไปโหลดมาเล่นได้ Goat Simulator นะคะนี้เป็น ดี แอล ซี อันที่เป็น Goat C นะคะ C ตัว Z สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิปนะคะแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆฝากช่อง joajie Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ